สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันที่เดิมนะครับเป็นวันที่ 30 เดือน 4 แล้วนะครับ วันนี้อยากพามาแนะนำนะฮะรถ ตู้นะครับ รถตู้ครอบครัวนะครับ อยากแนะนำมากแล้วก็คันนี้นะครับ ปรับราคาลงเยอะเลยนะจากก่อนหน้านี้นะครับ ราคาแบบเกือบล้านนะครับ ตอนนี้เราขายอยู่ที่ 965,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 965,000 บาท ลูกค้าจะได้เป็นปี 2019 นะฮะ เป็นตัว 2.5 Elite นะฮะ ตัวเครื่องยนต์ A2 ดีเซล นะครับ ตัวนี้ก็ เป็น Minor Change แล้วนะครับ ประตูยังไม่ไฟฟ้านะฮะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะครับ ของเจ้าตัว Hyundai H1 นี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผม ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็คันนี้ ก็เคยลงคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะรอบสองรอบนี่แหละนะครับนะวันนี้นะครับก็มานำเสนอใหม่นะฮะเนื่องจากเพิ่งปรับราคาลงนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 18,000นะผ่อนอยู่ประมาณ 18,000ในกรณีฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ถึง 7 ปีเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Minor Change ปี 2019 นะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้แล้วสวยๆ นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะสวยๆเลยนะฮะตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวรถนะครับเรารับประกันเลยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับขับดี นะขับดีจริงๆนะครับ แล้วก็ล้อแม็กคันนี้นะลูกค้าคนเก่าเขาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะฮะ เป็นล้อแม็กสีเทานะครับแบบนี้ นะฮะยางปี 2020 นะครับผม ล้อแม็กก็จะเป็นไซส์ขอบ 17 นะฮะดิสเบรก4ล้อนะฮะตัวรถคมสันต่างๆเดิมๆนะครับการันตีบอดี้โครงสร้างไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ประตูได้เป็นประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ อันนี้จะเป็นตัว9ที่นั่งนะด้านหลังนะฮะถ้ารวมด้านหน้าก็จะเป็น 11 ที่นั่งนะครับประตูบานใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเลขเพจนะครับ เลขตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวรถสวยนะฮะสวยๆเลยนะครับ ตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆนะฮะดูนะครับ เครื่องเสียงนะ CD MP3 BLUETOOTH นะครับ Air Auto นะครับ มี USB AUX มาด้วยพวงมาลัย Multi Function นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะสีครีมแบบนี้นะครับ นะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับนะ มีรับประกันหลังการขายนะครับมีการันตีในส่วนตัวรถแน่นอนนะครับ นะนี่นะฮะตัวตะเข็บเบสอาร์ต นี่เลยนะฮะลูกค้า นี่นะฮะน็อตต่างๆไม่มีขยับเบาะก็คือจะเป็นแบบ3แถวแบบนี้นะครับ นะตรงกลางนี้เราพับได้ถ้าไม่มีคนนั่งนะครับนะเวลาก็จะเปิดก็กดลงอย่างนี้นะครับวางแก้นงแก้น้ำก็ได้นะครับ กดขึ้นนะฮะก็จะนั่งได้นะครับ ตรงกลางอีกที่หนึ่ง นะครับก็จะเป็น9ที่นั่งด้านหลังนะครับเบาะ3แถวแบบนี้นะครับภายในต่างๆสวยๆเลย นี่นะฮะ สวยนะครับด้านหลังไฟท้ายนะฮะคันนี้จะเป็น LED แล้ว ไฟท้าย LED แล้วนะฮะคันนี้ นี่นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัว Elite ตัวรองท็อปนะครับมันจะมี Touring Elite Deluxe นะครับแล้วก็จะมีตัวแกนเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปิดประตู ดูหน่อยนะครับป้ายฟ้าแท้นะครับผม เนี่ยนะฮะติดพรมต่างๆมาให้เรียบร้อยตัวตะเข็บเบสอาร์ตนะครับน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับเลย นี่นะฮะคุณลูกค้า นี่เลยนะครับก็เข้ามาดูได้ที่เสรีไทย70นะครับเราเปิดทุกวันเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะครับนะถ้าใครสนใจนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถนะครับ add ไลน์นะฮะให้ผมส่งรูปรายละเอียดหรือว่าจะวิดีโอคอลก็ได้นะครับ นะวิดีโอคอลดูแบบเรียลไทม์ได้เลย นะภายในค่อนข้างสวยนะครับ กุญแจนะครับกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นี่นะครับเซ็นทรัลล็อกประตูไฟฟ้ากระจกพับปรับนะครับพวงมาลัย multifunction ไมล์ 97,000 นะครับ
Authorities will limit weekly cash withdrawals to 30,000.
ไมล์ 97,000นะครับตัวนี้ 97,733 กิโลนะครับติดวัดรอบต่างๆมาให้ด้วย นี่นะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สวยห้องเครื่องนะฮะมาดูห้องเครื่องห้องเครื่องจะเป็นตัวเครื่อง A2 นะครับ นะ 2.5 ลิตรนะครับผมดีเซล นี่นะครับตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย ห้องเครื่องสวยๆนะครับ คานตรงข้างหน้าต่างๆนะครับนี่ตัวเครื่องจะเป็น A2 นี่นะครับลูกค้า A2 นะครับห้องเครื่องสวยๆเลยนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับคันนี้ 965,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมมายุทธาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ